รดน้ำต้นไม้ต้นพริกก่อนจ้า มะเขือกำลังจะโต อันนี้ที่เราชำไว้นะ โอ้โอ้โอ้ ปิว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  แรงไป มันแรงไป มันแรงไป รดน้ำดินก่อน นี่ ดูมะนาว อุ้ย ดอกมัน ฉีดใส่ดอกมันก่อน ฉีดให้มันชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำก่อน มะนาว ฉีดดอกมะนาวก่อน ให้ชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำก่อนนะครับ แมลงภู่บินหนีเลย แมลงภู่มากระผสมเกสรบินหนีเลย โอ้ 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 ลูกใหญ่ๆ ลูกใหญ่ๆ โอ้ย ดอกใหญ่ๆ มันก็ต้องลูกใหญ่ๆ มารดต้นไม้ ดอกไม้ก็มี ดอกพุดได้ปุ๋ยออกดอกเลยไหม ออกดอกแล้ว อันนั้นก็ชวนชม นี่ก็ตะไคร้ เอาน้ำใส่ถังไว้ ใส่ถังไว้ก่อน ก็จะเอานี้ปิดไว้ เดี๋ยวนกมาตกอีก อ่ะ นี่ ฝาปิด มาชมมะนาวต่อจ้าทุกคน ได้น้ำก็ชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำ คนก็เปียกไปด้วย โทรศัพท์ก็เปียกไปด้วย งามงามเลย งามงามเลย นี่ นี่ ให้ชม ค่อยๆ ค่อยๆ ถ่าย ค่อยๆ ถ่าย ค่อยๆ ถ่ายให้ชมกัน เดี๋ยวจะลายตา ดอกขาวๆ สวยๆ นี่ มีแมลงมาตอมด้วย ดอกใหญ่ดีมากๆ เลย ดู โอ้ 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 นี่